หัวเริ่มไข้ขึ้นแล้วบ่
โอ้ บ่าวยาว คาดก่อน หัวหน้าหน่วย
ฮะ
หัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยแบบใด
หัวหน้าหน่วยบ้าน
บอมมาหาน้องปลา มาบอกน้องปลาไปร่วมบ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีแบบบ่าวยาวครับพร้อมบ่ดีเนาะ มาพร้อมบ่ดีพี่น้องเอ้ย ช่วงค่ำๆ ค่อยแลงลงจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีหลังจากที่ทางบ่เตียงเพิ่นมาแจ้งข่าวดีเรื่องเสาเฮือนเสาซานพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องเพิ่นก็เริ่มส่วงไข้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้กินหืดกินยาเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ต้องยินดีนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ทางบ่เตียงเพิ่นบอกว่ามีงบเจาะน้ำ งบซื้อเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นทันได้มีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสมทบเข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ เขตหนองปลาเนาะ บ่ว่าสิเป็นน้อยหรือหลาย สมทบเรื่องเฮือนเรื่องซาน ฝันน้องเพิ่นเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเฮือนน้องเพิ่นก็บ่ได้ขอใหญ่เตพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีละราคาหลักแสนไปปลายๆ พี่น้องเอ้ย 150,000 เนาะ ประมาณนี้คร่าวๆ พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ไปครับไปชมไปเบิ่งเพิ่นเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงขึ้นแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมาแล้วบัดนี้ ออกมาเลย ออกไปใช้บัดนี้ เฮ็ด
เบาๆ
เบาๆ โอ้ บ่เบาเลยนี่ 90 พุ้นเด้นี่
แล้วว่าข่อย แม่ป้าว่า 70 ว่าซั่น
แม่น
แล้วว่า ประมาณ แล้วว่าเจ้า 70
นั่นแหละ
เอาประมาณกะเอา
กะเอา แต่มันสิกว่าหั่น
โดย เว้า <laughs> เป็นอะไรคือออกมานอกนอกบัดนี้ ไคแน่ละบ่
ฮ้อน
ฮ้อน อยู่บ่ได้ติเพิ่นเนาะ
โอ้ย ทำอะไรได้เลย มันก็ดีนะ
อันปีกไม้นี่ก็คักเนาะ ปีกไม้อันนี้ คักคักคัก
นั่งขึ้น ขึ้นเจ้าอยู่ไส
สบายดีแล้วบ่ดีเด้อ
เจ้า สบายดี เป็นหยัง
เอาหมอนให้เขานี่
สบายดีล่ะ ปลา
ไหล สบายดี
เลือดไหล
อย่าเยิง อย่าเยิง
อย่าเยิง อย่าเยิง ปล่อยลง
ได้เพิ่นมาแล้วพุ่นน่ะ ไป
ไผสิมา เมาเหล้าขาวเซ่ทุกเทศะมาอย่างเนาะ
แต่พอเรามาขายมักสลีเด้ ชื่อเราอยู่
เอ็ด เอ็ด
บ่มีบ่กระปุ้นมาขายฮะ ไปกินเลย
<laughs> แม่ไปกินแล้ว
โอ้ย แม่ค้า แม่ค้าก็หิวแม่ค้าก็ได้เนาะ
ข้าหิว
เออโดย
เอาพี่น้องเลยเป็นอะไรล่ะ
ใครแน่
หัวเริ่มไข้ขึ้นนะบ่
โอ้บ่ยาว คาดก่อน หัวหน้าหน่วย
ฮะ
หัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยแบบนี้
หัวหน้าหน่วยบ้าน
บอมมาหาน้องปลา มาบอกน้องปลาไปร่วมบอก
หัวหน้าหน่วยว่าเจ้าน่ะ
เราผู้ขายซีรีส์บ้านนี่เด้
ป๊อปเป็นฮอดเมียหัวหน้าหน่วยโว้
เราเป็นเองเราเป็นเอง
เป็นเองอีกพร้อม
เราเป็นเวลาบอกคนนั้นคนนี้ลงไปร่วมไปชุ่มสิบ่
บ้าบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
เจ้า
ลูกเอ๋ยได้เด้บาดนี่หัวหน้าหน่วย บ่ได้ขายบักชะดีบ่แม่มื้อนี้
มันนี่บ่ได้ขายเขาบ่มาส่ง
เอ
โอ้
แม่นั่นก็เป็นไพ่แต่เขาหาเพชรกิน
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
มาบอกลงรวมอยู่ของการบ้าน
รวมเรื่องหยังนั่นบ่ได้บ่
สงสัยสิเป็น นี่นะขัว
เฮ็ดขัว
บุญนี่เด้บุญฉลองขัวแล้วก็สิทั้งเมืองสิมาบอก
เฮ็ดครัวอยู่ไสสลองครัวอยู่ไส
ที่เจ้าไปได้ลงบ่หัวพนมอยู่พนม
บ่
เถื่อไหน
ก็เตียงลงเนาะวันที่เท่าใดก็
มันเป็นครัวยังอะนะ
นี่วันศุกร์
มันเป็นครัวยังอะนะ
เป็นครัวไปน้ำเพ็กน้อยเด้ครัวใหญ่
ครัวข้าม
ข้ามไปน้ำเพ็กน้อย
เออ
มีน้ำเพกน้อยน้ำเพกใหญ่เด้
เอามีได้แผงน้อยอย่างเงี้ยอีกบ่นี่
อันนี้น้ำเพกใหญ่ หัวข้ามไปอีก
มีน้อยอีกบ่
น้อย ข้อยก็ได้ยินอยู่แต่บ่เคยไปคือ
เออหาซิฮู้เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อลึกลับกว่าที่เขาคิดเนาะ
ลึกลับ
พี่น้องบ้านอันนี้
โดยแม่
บอกเพื่อนแม่ในก่อน
โดย หัวหน้าหน่วยมาเชิญน้องมาบอกน้องปลาไปร่วม
บอกไม่ตู้แล้ว
เอาไปตู้แล้วบ่ นี่ยิ้มเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เว้นว่าได้บ่ยาวมาถ่ายน้องนี่ไข่ยังยิ้ม
ดีใจ
บ่ยาวเฮ็ดให้เราหัว <laughs> บ่ยาวเฮ็ดให้น้องเพิ่นหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งน้ำกันก็ได้ลูก
ลายนี่เด้อนางเอ้ยหมา
เจ้าชื่อว่าแนวใดเจ้าน่ะ ชื่อน้องเตี้ย สะพอแล้วสายสโลมสั่งกันเลือดออกที่นี่เนาะ ชื่อน้องเตี้ยบ่ดีเลย
อ่ะข่อยฮู้แล้ว
เอาฮู้แล้วบ่ สะพอเนี่ยหิวที่เพิ่นเนาะเพิ่นสวงเลย
แล้วบ่หาเนี่ยได้บ่ จับอันนี้ให้อ้ายได้บ่
จับไปเลย
จับเป็นบ่
โดยจับเป็น
อยู่ดอก
เป็นอยู่ดอก
โอเคลองจะลองทดสอบเบิ่งสมมุติว่าย่างมาพี่ โอเค
ฮอนเอาดีพี่น้องกันเนาะ
ครับว่า จะหันให้มันเห็นหัว
เห็นบ่พี่น้อง ยิ้มได้พี่น้องเลยทำไมยามมาถ่ายคลิปน้องปลานะ
เออ เอาเนี่ยเอาเนี่ยทดสอบเอาโอเคสมมุติว่าย่างมาพี่โอเค
ແມ່ນຫຍັງອະ?
ຍ່າງມາ ຍ່າງມາ ລອງຕາກ້ອງ ຊິໃຊ້ນ້ອງເພິ່ນເປັນຕາກ້ອງໃຫ້.
ຊ່າງເປັນແທ້.
ສົມມຸດເອົາ ແລ້ວມາກົ້ມລົງ.
ຜ່ານຢູ່ບໍ່?
ໂອເຄ
ຜ່ານຢູ່.
ໂອເຄ
ຜ່ານ ຜ່ານ ຜ່ານ.
ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ.
ໄດ້ເລື່ອງນີ້ຄືແບບໃດ?
ໄດ້ການ ໄດ້ການ ໄດ້ການ.
ຢ່າເຮັດຂອງເພິ່ນຫັກເດີເນາະແມ່ເນາະ.
ແລ້ວກໍຫົວໜ້າໜ່ວຍຄືກັນບໍ່ເຈົ້າກະ?
ເຈົ້າກໍຫົວໜ້າໜ່ວຍ
ລູກນ້ອງ. ອໍ
ມີລູກນ້ອງອີກບັດນີ້. ມີລູກ
ເລຂາມານຳ.
ມີເລຂາຫົວໜ້າໜ່ວຍອີກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຕ່ງຕົວຊິງແທ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນຫົວໜ່ວຍນະ.
ເປັນມາເປັນໝູ່ລາວນະ.
ໄປບອກລວມນຳອັນນຳເຮືອນນຳຊານ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ.
ລູກຊາຍເຈົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຈັກຄົນຫາ ລູກຈັກຄົນ?
ລູກກໍສອງຄົນ.
ລູກສອງຄົນ. ຜູ້ໃດນີ້? ຜູ້ລູກກົກບໍ່?
ຜູ້ຍິງບໍ່ໄດ້ລູກຂ້ອຍ ຕົວເຈົ້າຖາມມາເດ້. ລູກຜູ້ຍິງຜູ້ເຈົ້າໄປນີ້ ມັນໄປຜູ້ທີ່ເຈີນ້ອຍໆ ມັນບາງນະ.
ຜູ້ໃດເນາະ?
ໃຜເນາະບັດ
ມັນມາຫຼິ້ນນຳປານີ້ເດ້ ມາຫຼິ້ນນຳປານີ້ເດ້ ຊື່ນຸ້ຍນີ້ເດ້.
ນາງນຸ້ຍ. ບໍ່ຈື່ແລ້ວ ອ້າຍບໍ່ຈື່ແລ້ວ ມັນເຫິງລະ ມວຍມັນເຫິງ ມັນຫຼາຍຄົນ. ບໍ່ ອັນນະ ບໍ່ທັນເປີດນະ ຈັກໜ່ອຍກ່ອນ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່ດີ ດຽວຂ້ອຍຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ໃສ່ແລ້ວນ້ອງເຕ້ຍກີ້ນີ້ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ເອົ້າ ເຫຍບໍ່ລະ?
ຢາກທວງໃຈ
ເຮັດຄຸເຫຍື່ອຍໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດຢາໃຫ້ນ້ອງກິນ ເອື້ອຍກິນບໍ່? ເຮັດຊະ. ເຈົ້າກັບລາວໃຜອາຍຸຫຼາຍກວ່າກັນ?
ໂອ້ຍ ເກີດປີອັນດຽວ ແຕ່ຂ້ອຍເກີດກ່ອນ.
ເກີດປີດຽວກັນ ເກີດຄົນລະ ແຕ່ຄົນລະເດືອນ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ມີຜູ້ບ່າວແລ້ວບໍ່ເຈົ້ານະ?
ບໍ່ມີດອກ.
ມີຜູ້ບ່າວແລ້ວ?
ບໍ່ມີ.
ທ່ານໄດ້ມີຜູ້ບ່າວເນາະ. ຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ? ສ່ຳກັນບໍ່?
ໂດຍ ສ່ຳກັນ.
ລະບ່າວບໍ່ຫຍອກຊື່ເດີ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກບໍ່? ຄຽດຢູ່ຈັກ.
<laughs>
ຂະເຍົາ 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 ຂະເຍົາແລ້ວໄປໃຫ້ພຸ້ນໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນກິນເອງເດ້. <laughs> ພີ່ນ້ອງກັນເນາະ. ໂດຍ ອາການຂອງນ້ອງເພິ່ນ ຂະເຍົາ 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 ຂະເຍົາຄໍລາເຈນບໍ່? ລະບ່າວເຄີຍ ລະບ່າວເຫັນເຂົາກິນຄໍລາເຈນດີດຄືຫຍັງນີ້ ລະເກົ່າຄໍລາເຈນນີ້ຂາວ ອັນນີ້ເຂົາກິນຄໍລາເຈນແລ້ວດີດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
คนลุงหัวไก่
ฮะ
เบิ่ง
ไคแน่ขึ้นแล้วเนาะ อยากเຂົ້าอยากน้ำอยากกินขนมเลยเด้พี่น้องเอ้ย
มาแน่
อยากแล้วพี่น้อง กะต้มขนม จักโมงสิเบิดบาดนี้เพิ่นว่า
ประมาณ 11 นี่แหละ 11 โมง
ฮอดบ่
อัดให้หน่อย
โอ้ อัดให้หน่อย เว้าไทยบ่กินนี่
บ่ เว้าภาษาลาว
อัดให้หน่อย เว้าไทยแกมลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อัดให้หน่อย เออ ตลกดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ อย่ามัน อย่ามัน
คำเว้าไทยได้ซะ คำภาษาไทยเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งใด
ปิดให้หน่อย
เออ กินนี่อัดให้หน่อย <laughs> เว้าไทยปนลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เว้าไทยก็เป็นเนาะเจ้าก็เนาะ
บ่ บ่เป็น
บ่เป็นเนาะ
โดย
เออ ไผสะเว้ากินนี่
ได้แต่บาง
เออ เห็นบ่
ได้แต่บางคำ
ยิ้มตลอดเลยพี่น้องเอ้ย คือบ่าวยาวสัมภาษณ์นี่ บ่าวยาว สังเกตเบิ่งเด้อ คลิปของบ่าวยาวนี่สิบ่มีคลิปไผไห้เพราะปานใด เพราะว่าบ่าวยาวเว้าให้ไผโศก เออ เว้าให้โศกให้เศร้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เว้าให้ร่าเริงพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ยิ้มไปเด้ฮะ เช่นไอ้คนยิ้มคนหัวบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
นางเตี้ย
นางเตี้ยอีบ่
มาเจอนี่บ่ให้
นางเตี้ยเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
อย่าแล้ว อย่าพร้อมกัน
อย่าพร้อมกันบ่ เออ บ่ต้องอายละบ่าวดอก ละบ่าวมีลูกมีเมียแล้ว เออ
มันพังตา
มันพังตา เออ อดเอา มันมืดเด้เนาะ ไผบอกเฮือนเจ้ามีไฟฟ้า
มีแต่แผง ยังบ่ได้ไต่
เออ ไต่ได้บ่นี่ นี่
ได้อะ
คือบ่ไต่ใช่ละ
ยังบ่ได้คืน
บ่ อันนี้ได้ อันไต่ได้กว่าละบ่าวอยากแจ้งอะนะ มันสังคลิป
ได้ ไต่เลยอันนี้ได้
อันนี้ก็ได้ ไต่เบิ่งดู
อันบ่แจ้ง มันบ่แจ้ง
แต่ก็ยังไคกันอยู่เนาะ ไคก็บ่ไต่เลยเนาะ เนาะ
โดย
โดย เออ ไต่เบิ่งดู ใส่อันใด ใส่ ใส่อันใด ใส่ เออ ป้อไฟแตกจากพี่น้องเอ้ย เอ๊บ ตายแล้วบัดนี้ ดี
ขีดก่อนก็ได้เลย ขีดเอา ใส่หัวทุกอย่างเนาะ
ได้บ่ ໄດ້ໄວ້ລະ ເຮີບ ເດ້ໄດ້ແລ້ວ. ເຫັນວ່າມັນກໍແຈ້ງຕື່ມກັນເນາະ. ລອງກັບພີ່ ບາດນີ້ລອງກັບພີ່. ເອົາ ມັນອວຍກໍໄດ້ບໍ່ຊະ? ໄປລົງບັດລະ.
ແມ່ເຖົ້າ.
ພ້າວກໍລົງບໍ່?
ເຈັບອີກແລ້ວ. ເອົ້າ ແຕ່ຕອນນີ້ລະເຈັບທ້ອງອີກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ.
ເອົ້າ ຜູ້ວ່າເພິ່ນບວດຢູ່ນະ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່?
ເພິ່ນເຈັບທ້ອງ.
ໄຄແນ່ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄຄ.
ໂອ້ ເດ້ພໍ່ເຖົ້າລະມາລະ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມາແຕ່ໃສເນາະພໍ່ຕູ້?
ຄົນກິນງົວ.
ກິນງົວຫຍັງບາດນີ້?
ຜູ້ບ່າວສາວເຂົາແຫຼະລູກເອີຍ.
ປະກັນບໍ່? ປະກັນອີກແລ້ວ. ມື້ນັ້ນກໍປະ ມື້ນີ້ກໍປະ ສອງຄົນສອງຄູ່ແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າມັນດອກເຕ້ຍມານີ້.
ເຕ້ຍມາພີ້ເຕ້ຍ.
ເຕ້ຍເອີຍ ໃຜຕັ້ງຊື່ໃຫ້ເຈົ້ານີ້?
ແບບໃຜກໍມັກເອີ້ນວ່າເຕ້ຍ ແຕ່ຊື່ຈິງລາວຊື່ຕອຍ.
ເອົ້າ <laughs> ເຕ້ຍຕ່ຳຕອຍບໍ່?
ເຊື່ອຂ້ອຍນີ້ມັກເອີ້ນລາວວ່າເບ້ຍ.
ເບ້ຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸມເຈົ້ານະ ອາຍຸສ່ຳລູກຊາຍຂ້ອຍ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາອາຍຂ້ອຍດອກ.
ເປັນລູກໃພ້ແລ້ວລູກ.
ເອົາໄລ່ດີແລ້ວ ລູກເຮົາ 12 ປີ.
ເດ້ ຂໍເຟສກັນແລ້ວເດີ ຫຼິ້ນໂທລະສັບແລ້ວບໍ່?
ຫຼິ້ນແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນຍັງຮຽນຢູ່ ຍັງບໍ່ໃຫ້ມີຄອບຄົວດອກ.
ອ້າວ
ໝາຍໄວ້ບໍ່?
ໝາຍໄວ້.
ເພິ່ນຊິມັກກັບລູກເຮົາຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ເອົາ ບໍ່ມັກອັນໃດ.
ແມ່ນ ລູກ
ແຕ່ລູກອ້າຍແລ້ວເນາະ ບໍ່ມັກ.
ໂອ້
ບໍ່ມັກນ້າສາວຂ້ອຍນີ້ນະ.
ພໍ່ປູໃຈດີແທ້ມາກ.
ລູກໃພ້ນະມັກຢູ່ດອກ ລູກຊາຍເດ້ສະບັດນີ້. <laughs>
ອັນນັ້ນແຫຼະ ບອກໃຫ້ ຂໍອັນເຟສກັນ.
ໂດຍ ໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ສູສີກັນໄດ້ນີ້ ແຕ່ວ່ານ້ອງເພິ່ນເປັນຜູ້ຍິງເນີ້ຍ ແບບໂຕໃຫຍ່ກວ່າຊື່ ຖ້າວ່ານ້ອງປາ 13 ປີໄດ໋. ລູກຊາຍເຮົາກໍ 12 ກໍໄດ້ ລູກຊາຍເຮົານະ.
ບ້ານບໍ່?
ກໍ 12 ປີ.
ເຂົາຂີ່ລົດມາ ຂ້ອຍບໍ່ເມືອ.
ນ້ອງເຕ້ຍເປັນຫຍັງຄືອອກໂຮງຮຽນລູກ?
ບໍ່ມີລົດໄປ ບອກໃຫ້.
ຮອດຮຽນຮອດ ມ.ຫຍັງນະ?
ຮອດ ມ.1.
ໂອ້ ເກັ່ງຢູ່ເດ້ ຮອດ ມ.1 ພຸ້ນເນາະ. ຂຽນໄດ້ອ່ານອອກເບິດບໍ່?
ກໍບໍ່ເບິດປານໃດ.
ກໍບໍ່ເບິດປານໃດ. ໂດຍ ແຕ່ກໍຊິກວ່າລາວບ່າວຢູ່ເບິ່ງເນາະ.
ເອົາ ກວ່າເຮົາຢູ່ ເຮົາ
ເດັກນ້ອຍ
ເຮົາ ປ.3 ຍັງເກືອບບໍ່ໄດ້ຈົບຊ້ຳ ປ.3 ກະ.
ເກັ່ງຢູ່ແລ້ວລູກເອີຍ ຮຽນນະ. ມັນໂລກເລກນີ້ພໍໄລ່ໄປເວີຍ
ໂດຍ
ວ່າຫຼານນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າກັບຜູ້ນີ້ໃຜງາມກວ່າກັນ?
ຜູ້ນີ້ແຫຼະ ສູ້ນ້າສາວບໍ່ໄດ້ດອກ.
ສູ້ນ້າສາວບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ບ້າ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ປິ່ນ ປິ່ນມາ.
ນີ້ ງາມເບິດສອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ງາມເບິດສອງ ແຕ່ຜູ້ນ້າສາວຢາກແມບໜ້ອຍໜຶ່ງ. <laughs> ເວົ້າຫຍອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສົ່ງໂຕນີ້ລະວ່າເຫັນສາມມື້ແລ້ວນີ້.
ມີສອງໂຕ.
ມາມື້ອື່ນນີ້ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເດີໂຕນີ້. ປ່ຽນໃໝ່ມື້ອື່ນນີ້.
ໂອ້ຍ ບາດນີ້ສີມັນບໍ່ໄດ້ລາຍຂາວ
ແມ່ນບໍ່?
ລາຍດຳ.
ມີສອງໂຕ.
ມີສອງໂຕບໍ່? ໂດຍ. ໃສ່ແຕ່ເສື້ອໂຕເກົ່າບໍ່ໄດ້ເລີຍຜູ້ຍິງເນາະ. ໜ້ອຍຜູ້ເພິ່ນມາຖ່າຍຄລິບໂລດ ໂອ້ ເໝັນຫຍັງຫົວ ອາຍເພິ່ນໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຄລິບອອກຍາມໃດກໍມີແຕ່ຊຸດເກົ່າ. ຖ່າຍແລ້ວລູກ ເພິ່ນເປັນຊຸດເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ໃສ່ເລີຍໆ.
ໃສ່ໂລດ.
ປ່ຽນຕະຫຼອດ.
ເຫັນແຕ່ຂາເຕີງ.
ແຕ່ວ່າຊັກເອງເດ້.
ມື້ລະ 30 ຊຸດ.
ວ່າໂຕ
ມື້ລະຊຸດພໍດີແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ຫຼິ້ນຊື່
ຄັນເຕີງແຮງກໍມາໃຫ້ປ້ານຸ່ງ.
ມັນເຕີງແຮງຕິ.
ໂອ້ຍ ຂອງເຮົາກໍຊື້ເລີຍແມ່ປ້າເອີຍ.
ເອີ ປ້າເອີຍ.
ໄດ້ອັນໂທມາເພິ່ນເຈັບແຮງບໍ່?
ຈັກ ຈັກ.
ໂດຍ ບໍ່ຕຽງມາແຈ້ງແນວໃດລູກ?
ແຈ້ງວ່າ
ແຈ້ງຊ່າງເສົາ.
ແຈ້ງທາງເສົາ.
ໂດຍ ຊ່າງເສົາ.
ເຊົາໄຂ້ເລີຍບາດນີ້ ຊ່ວງເລີຍບໍ່?
ຍັງບໍ່ຊ່ວງ.
ຍັງບໍ່ຊ່ວງຄັກບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຳວ່າປະສົບຄວາມສຳເລັດເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານແລ້ວ ຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານໃໝ່ ຟ້ອນລຳວົງໃຫ້ລາວວ່າເບິ່ງແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອາດຈະເວົ້າໄດ້ໃດ ຟ້ອນລຳວົງເດີ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ເປັນຈິງກະໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວລະເນາະ ໃນຕອນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີ
ດີໃຈນຳລູກເອີຍ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະຫຼານໄດ້?
ດີໃຈແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ ກະລູກຫຼານໄດ້ ກໍຂ້ອຍດີໃຈ.
ດີມົກດີໃຈແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຍັງບອກຄືເຈົ້າເດ້ມື້ວານນີ້ ຜັກກະຕາດແຜ່ນໜຶ່ງ ຄັນລູກໄດ້ມາໃຫ້ຂ້ອຍກໍດີໃຈ.
<laughs> ຈຶ່ງໄດ້ຜັກກະຕາດເນາະເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອງລູກວ່າຢ້ານໂຈນຢ້ານມານຂຶ້ນລະແມ່ລະຢາກອັດ.
<laughs> ມີຢູ່ບໍ່ໂຈນຢູ່ບ້ານນີ້?
ຢູ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເວົ້າໄວ້ເນາະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້. ແມ່ນ. ເວົ້າຂໍໂທດນຳເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ວ່າບ້ານໃດເມືອງໃດ.
ຢ້ານໄດ້ພໍຈົນ ແມ່ນ ບໍ່ຫາ ບໍ່ໄດ້ໄປຮັບຈ້າງລະບາຍໄດ້.
ໂດຍ ບໍ່ວ່າບ້ານໃດເມືອງໃດ ຂີ້ມ້າຂີ້ກາວມີເບິດ.
ແມ່ນ. ໄປພໍຢູ່ໃນນີ້ກໍຈົນເຂົາເອົາໄປເທົ່າຄຸມື້.
ບ້ານເຮົາແຮ່ງກະເຕັກ ບ້ານເຮົານະ.
ແມ່ນ.
ເບື້ອງບາງຊ່ວງດຳນາ ອັນຊ່ວງເດືອນ 7 ເດືອນ 8 ເດືອນ 9 ນີ້ມຶງ ເຂົາເອົາອັນວ່າເຊືອກຂັ້ນທາງໄວ້ນະ.
ແມ່ນ.
ໜ້າລະບາຍເບິດ ເຂົາຊິປຸ້ນລົດ.
ເຂົາເອົາຮອດກາງເວັນລູກເອີຍ ອັນນີ້.
ຄືກັນຢູ່ບໍ່ບ້ານກະ?
ຄືກັນ.
ຢູ່ໃສຄືກັນເນາະ.
ຫາກແຕ່ບໍ່ແມ່ນຖິ່ນເອງ ຖິ່ນອື່ນພຸ້ນມາເອົາ. ເອົາລົດມາກໍໂກ້ໂລດ.
ມັນຍິງເອົາໂລດໄດ໋ລູກເອີຍ. ຍິງເປັນໂທລະສັບ.
ປີນີ້ກະເທົ່າໃດໂຕພຸ້ນ.
ປາໂຕ
ເຂົາຍິງເອົາຫະ ປືນລົມນີ້.
ໂອ້ ກົວດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າໄລ່ບໍ່ທັນຊື່
ໂດຍ.
ຄືພວກລັກລົດກໍເຂົາທັນຢູ່ນີ້ ບໍ່ແມ່ນຄົນນັ້ນນີ້ລູກ ຄົນແຕ່ຊຽງຂວາງພຸ້ນ.
ດີໃຈບໍ່ລູກ? ໃຈແຮງບໍ່? ໄຊໂຍຕິ. <laughs> ຮ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ?
ຍັງແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຫຍັງກິນບໍ່?
ມີຫຍັງກິນລູກ.
ນີ້ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແບ່ງໃຫ້ປ້າບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນແບ່ງ.
ເອີ ແບ່ງກັນກິນເດີ ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ປັນກັນກິນ. ເພາະວ່າເຈົ້າກິນຈັ່ງໃດກໍກິນບໍ່ທັນດອກ ກັບເຂົ້າທີ່ເຮົາຊື້ມານະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ທັນດອກ ວ່າບໍ່ຕົວະເຮົາກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນຫຼາຍຄົນຊື້ມາ. ປານເພິ່ນເອີ້ນວ່າແນວໃດນັ້ນນີ້? ອີຫຼ້າເອີ້ນວ່າແນວໃດ?
ປ້າ.
ເອີ້ນປ້າເນາະ. ປັນໃຫ້ປ້າກິນນຳເດີ ກັບເຂົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປ້າ ຮ້ອນເອົ້າ.
ເອີ ເອົ້າ.
ມາແຕ່ໃສເຈົ້າ? ມາແຕ່ເອົາງົວບໍ່?
ບໍ່ ມາແຕ່ຫາຄົນກິນງົວ.
ວ້າຍ ບໍ່ເລື່ອງກິນກໍຫາເຮົານຳໄດ້ເຮີ້ຍເນາະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
<laughs> ເວົ້າເລື່ອງກິນມັກກັນໄດ້ເຮົາກໍໄດ້. <laughs> ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປັບໜຶ່ງ. ດຽວເອົານີ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮ້ອນເອົ້າ ຮ້ອນເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ມີແຕ່ວ່ານີ້ເດີ ປັນກັນກິນເດີ ແມ່ປ້າ.
ໂດຍ.
ແມ່ປ້ານີ້ກໍໄດ້. ອັນນີ້ນະ ຢ່າວ່າວ່າຂອງກິນເຫຼືອເດີ.
ມັນບໍ່ໝົດເນາະລູກ.
ບໍ່ ມັນເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄ້າຍໆວ່າ ຊຸມເຮົາກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າໂຕທີ່ມັນ ຊຸມເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ແກະຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າກິນເຫຼືອ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນະ ມາເກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ.
ໃຈເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຜູ້ນີ້ນະໄຄແນ່ແລ້ວເນາະ.
ໄຄແລ້ວບາດ
ຊ່ວງນີ້ແລ້ວ. ຮ້ອນເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ອ້າຍໄດ້ຫຳ ອ້າຍໄດ້
ອ້າຍໃຊ່ບັດນີ້.
ເພື່ອນເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ຄັກແທ້.
อ๋อ ฮ้อนอ้าวดีพี่น้องเอ้ย จนหน้าแดงคำเครียดเนาะ เดี๋ยวๆ มีนี่อีกอยู่ เขาบอกว่า บอกว่าบูด เฮาก็ตกใจกันนะ เฮาก็ เพราะมันเป็นหมากสาลี เฮากะบูดดีจ้ะ
แม่นล่ะ
ไอ้นะ
ขอบใจ
เจ้า
หมากอันนี้ก็แม่กินบ่ได้ จำต้องเบา
มันเป็นหยัง
บ่าวยาวของบ่มา ตอนเอามานิด
บ่ดีแล้วอะ
แม่นบ่
แม่น มันบูดบ่
บ่ เบาอันนั้น เบาเตียง
มันเป็นหยังอะนะ
บูดแล้ว
เจ้าหากาบนี่บ่
ตัวหอกาบนี่
มันฮ้อนเนาะ
แม่น
เจ้าก็ปล่อยมันดังอยู่บ่
บ่ พ่อก็
<laughs>
แฮงดีใจ
เห็นไหม หาสู้เอาของบูดมากินบ่ฮู้ได้แม่เอ้ย
บ่เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
โดย เฮาบ่ฮู้ว่ามันบูดบ่บูด
มันหมดมื้อเด้
อันนี้ก็จักสิบูดบ่บูดได้นี่ เฮาก็บ่ฮู้กันได้นี่ ยากบ่
บ่ สิแกะผึ้ง
แกะผึ้งไว้ พี่น้อง เอา มีแต่ว่าละว่าสิขอตัวกลับเมือก่อนเด้อ สบายดีเด้อ ค่ำมืดตื่นตาละ เช้าไวๆ มามื้ออื่นนี่บ่ให้นอน มามื้ออื่นนี่
ขึงขังเลย
ให้ขึงขัง มามื้ออื่นนี่เนาะ ชกมวยกันโลดเฮามื้ออื่นนี่ ตั้งเวทีชกมวยกันเลย
มาพี่
โอ้ย
ไปนั่งกับเอื้อยนะลูก
นั่งกับเอื้อยไป ตอนนี้เพิ่นมีเงินกินขนมนี่ ละว่า
โอ้ย ติงเอง
ละว่าติดตามอยู่ได้ มีเงินกินขนมหลายได้ช่วงนี้ มีเงินเท่าไหร่ 2 ล้าน
โดย
เก็บไปอุ่นกระโต เวลาเจ้าเจ็บไข้เป็นอุ่นซี้แหละเนาะ เพราะว่า เว้าขอโทษนำพี่น้องเอ้ย ว่าคือทางทีมงานเฮานี่ บ่มีไผสิมาช่วยเจ้าได้ตลอด
แม่นล่ะ
มื้อใดมื้อหนึ่งทางทีมงานต้องจากไป
แม่น
ต้องออกโตไปพี่น้องเอ้ย ตอนที่มีเก็บตอนนี้ให้อีหล่าเก็บโฮมไว้ อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเนาะ เว้า
โดย
เว้าง่ายๆ บ่ให้น้องเพิ่นซื้อฟุ่มเฟือย
แม่นล่ะ
ตอนที่มีเพิ่นเอาให้ก็เก็บไว้ ตอนนี้ ตอนที่มีคนฮักคนแพง เพราะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งนี่ ต้องมี อันทั้งทีมเฮา ทั้งทีมงานทีมเฮา มีมื้อใดมื้อหนึ่งต้องมีคนถอยออกไป
แม่นล่ะ
และที่นี่พอเจ็บไข้เป็นอุ่นมานี่ เจ้าสิบ่มีเงินหาหมอบัดนี้
แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่มีผู้หาให้
แม่นพี่น้องเอ้ย ในตอนนี้มีคนมาฮักมาหอมนี่ดีแล้วเนาะ
ตอนนี้มีคนฮักหอมมีเงินใช้
พยายาม แม่น แม่เก็บไว้ตอนนี้
เก็บเมี้ยน
เพราะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งบ่ จักสิแม่นมื้อใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
เพิ่นต้อง ຈາກໄປ <laughs> ດຽວເກັບໄວ້ໄດ້ເດີ. ໂດຍ ໄປຊະ ສະບາຍດີກ່ອນເດີຊະເດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເຈັບມືເນາະ ສະບາຍດີເດີແມ່ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີນ້ອງເຕ້ຍ ໄປເດີພໍ່ເດີ. ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຄັກແຕ່ຮົ່ມນີ້ແຫຼະເນາະ. ຄລິບນີ້ບ່າວຍາວຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວຍາວໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ຜິດພາດປະການໃດກໍກາບຂໍໂທດ ແລະ ຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໄປກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.